วันนี้อากาศดีอยู่ที่บ้านนะครับ ฝนตกเมื่อ2-3 วันที่แล้วนะครับฝนนี่คุณยายอะไรได้ตะกร้านะครับ ไปหาเก็บเห็ดอยู่ที่สวน สวนนี้เป็นสวนเห็ด ลุ้นๆนะครับลุ้นๆกันนะครับ ว่ามันจะมีไหมชาวบ้านเขาเรียกว่าเห็ดไครโอ้ยไม่ใช่ เห็ดตีนแฮดโอ้นี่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 โอ้ยเจอครับ นี่เขาเรียกว่าเห็ดตีนแฮดนะครับ เห็ดตีนแฮดเป็นเห็ดชนิดหนึ่ง มันจะเกิดเรียกว่าเป็นช่อพุ่มนี่ยายอะไรรู้สึกยังไงบ้างนี่ดีใจไหม
ดีใจมาก
ยายอะไรก็ดีใจ <laughs> ดอกเล็ก ๆ ก็อย่าไปเอานะครับ ก็นี่นี่นี่นะครับ ผลงานครับผลงาน มันจะเกิดอยู่ตลอดครับสวนนี้นี่คือตัวไหนที่มันเล็กๆก็ยังมีอยู่นะครับ